ครับสำหรับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้มีการมอบรางวัลผลงานวิจัยเป็นประจำทุกปีนะครับปีนี้มีรางวัลสำคัญสำคัญอยู่สองประเภทก็คือรางวัลที่สร้าง ผลกระทบในระดับสูงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรางวัลผลงานวิจัยตีพิมพ์ในระดับนานาชาติซึ่ง ปีนี้มี นักวิจัยที่ตีพิมพ์มากกว่าห้าร้อยคนในจำนวนเรื่องวิจัยเป็นพันเรื่อง แล้วก็งานวิจัยที่ได้รับผลกระทบอยู่ทั้งหมดหกเรื่องซึ่งก็เป็นงานดีๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องของเอ่อการปรับปรุงพันธุ์สัตว์เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการปรับปรุงถั่วเขียวอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นผลงานดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ผมคิดว่าการให้ รางวัล งานวิจัยเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดีมากเลยฮะแล้วก็เป็นการพบปะกันระหว่างนักวิจัยรุ่นอาวุโสนักวิจัยรุ่นใหม่นักวิจัยที่กำลังจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาผมคิดว่า จะทำให้บรรยากาศงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เข้มแข็งผ่านการให้รางวัลวิจัยซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปีหนึ่งก็จะอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านที่ให้เงินสนับสนุน ผลงานตีพิมพ์ต่างๆเนี่ยเป็นผลงานที่ดีมากๆแล้วก็คิดว่าจะทำอย่างต่อเนื่องและตลอดไปแล้วก็คิดว่าจำนวนนักวิจัยของเราจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์นักวิจัยทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันมอบรางวัลผลงานตีพิมพ์แล้วก็มอบรางวัล ผลงานวิจัยที่สร้างผลกระทบดิฉันขอแสดงความยินดีกับนักวิจัยทุกท่านดิฉันเองมีความ ปลื้มใจนะคะที่เห็นนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะแสดงศักยภาพโดยเฉพาะศักยภาพด้านการวิจัย ในนามของสวพ ก็คือสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราพร้อมที่จะสนับสนุนนักวิจัยทุกท่านนะคะให้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่เราเป็นเหมือนหลังบ้านนะคะที่จะช่วยกันนะคะอย่างเช่นว่าเราสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของภาษาเรามีโครงการนะคะที่จะเป็นการฝึกอบรมช่วยในการพัฒนาเรื่องของบทความตีพิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะโดยอาจารย์ซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นอาจารย์เจ้าของภาษาเรามีคลินิกวิจัยที่จะช่วยในการออกแบบนะคะในกรณีที่นักวิจัยไม่มีความชำนาญเรื่องของสถิตินะคะหรือแม้แต่ออกแบบเรื่องของการทดลองเราสนับสนุนนะคะในเรื่องของเพจชาร์จนะคะโดยเรากระตุ้นนะคะให้ทำการตีพิมพ์นะคะใน quartile ที่หนึ่งแล้วก็ quartile ที่สองนะคะ แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังสนับสนุนนะคะในเรื่องของการพัฒนาทักษะตัวอย่างเช่นทักษะในการ Presentation ทักษะในการพูดภาษาอังกฤษนะคะอย่างนี้เป็นต้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณนะคะนักวิจัยทุกท่าน งานนี้สำเร็จได้นะคะก็เพราะความร่วมมือร่วมใจกันของนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะแล้วก็นะขอขอบคุณสมาชิกของสวพมกทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะคะทำงานนี้เพื่อมหาวิทยาลัยค่ะ